สวัสดีครับพบกับช่างบุ๋มนะครับในช่องช่างบุ๋ม Channel ดีหลายๆคนนะครับสอบถามช่างบุ๋มเข้ามานะครับว่า power plug ช่างบุ๋มเนี่ยที่ใช้ในการล้างแอร์ติดตั้งแอร์เนี่ยเป็นแบบไหนนะครับแล้วก็ ด้านในเนี่ยมีอุปกรณ์ป้องกันนะครับสำหรับไฟฟ้าดูดไฟฟ้าลัดวงจรอย่างไรนะช่างบุ๋มก็จะมาเปิดนะตัว power plug ตัวนี้นะครับให้ทุกคนนะได้ดูไปพร้อมกันเลยนะ อันดับแรกนะครับให้ดูภายนอกกันก่อนนะภายนอกก็มีเต้ารับนะครับช่างบุ๋มใช้สองชุดบางทีนะครับเราใช้งานเนี่ยมันก็ไม่พอนะครับสำหรับ ช่องเสียบก็เลยใช้ไปสองชุดคือเรามีตัว power plug ตัวนี้แล้วเนี่ยมันก็จะช่วยเรื่องของ ป้องกันเรื่องของไฟฟ้าดูดได้ต่อเราต่อจากนี้นะครับแล้วก็ไปต่อปลั๊กอีกชุดหนึ่ง มันก็ปลอดภัยนะถึงแม้อีกชุดหนึ่งเราจะไม่มีอุปกรณ์ป้องกันก็ตามเพราะเรามีตัวนี้อยู่แล้วอย่างน้อยเขาก็ต่อผ่านตัวนี้นะครับก็เป็นการป้องกันได้อย่างดีเลยทีเดียวนะกล่องนะครับช่างบุ๋มก็ซื้อตามนะครับร้านฮาร์ดแวร์ทั่วไปนะครับหรือร้านที่ขายอุปกรณ์ไฟฟ้าทั่วไปนะกล่องนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาทนะ ก็ power plug สองตัวนะครับแล้วก็มีตัว display นะครับแสดงแรงดันไฟฟ้านะครับว่า แรงดันไฟฟ้าที่เราใช้เนี่ยกี่โวลต์ถามว่าจำเป็นไหม ก็ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับแต่อย่างน้อยเราก็รู้ว่า ไฟบ้านลูกค้าเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยกี่โวลต์นะครับถ้ามันต่ำไปนะครับหรือสูงไปเราก็ได้แจ้งลูกค้าไปนะครับว่าไฟบ้านลูกค้าต่ำหรือสูงเนี่ยก็ จะได้เป็นการป้องกันตัวเองด้วยอีกสำคัญหนึ่งนะครับก็จะรู้ว่ามีไฟไหมแค่นั้นเองนะ ต่อมานะครับ สายไฟที่ช่างบุ๋มใช้นะครับเป็นสาย วี ซี ที ตัวนี้ครับ ก็ ขนาดนะครับ ความโตของสายไฟนะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า square เมตรนะ ตัวนี้เป็นสามเส้นนะครับก็มีไฟ neutral แล้วก็ ground นะ หัวปลั๊กเราก็จะต่อแบบนี้แต่บางทีบ้านลูกค้าไม่มีอ่า สามรูเงี้ยบ้านเก่าๆเราก็ หาอะแดปเตอร์นะครับสวมเข้าไปแล้วก็ไปเสียบก็ไม่เป็นไร ตัวนี้นะครับ ถึงแม้เราไม่ต่อ ground นะครับแต่ช่างบุ๋มมีอุปกรณ์ภายในไม่ต้องห่วงนะครับว่า มันจะไม่ตัดไฟ อ่าทีนี้เรามาดูภายนอกนะครับเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ย การติดตั้งของช่างบุ๋มนะทีนี้เรามาดูภายในกันดีกว่านะครับที่หลายๆคนนะครับอยากรู้ว่าช่างบุ๋มใส่อะไรไว้ด้านใน ก็ไม่ได้เรียบร้อยมากครับภายใน ช่างบุ๋มก็ไม่ได้แกะนานแล้วตัวนี้ คือเคยแกะเปลี่ยนกล่องมารอบหนึ่งกล่องมันแตกนะครับมันตกแล้วมันแตก มันเป็นกล่องพลาสติกธรรมดานะไม่ได้แข็งแรงอะไร แต่มันก็สะดวกครับเคยไปบ้านลูกค้าลูกค้า ถามนะครับช่างบุ๋มว่าหมดเนี่ยเท่าไหร่ อ๋อราคา แค่สายไฟเนี่ยช่างบุ๋มซื้อมาก็พันกว่าบาทนะครับกล่องเจ็ดสิบชุด power plug นี่ก็ไม่แพงนะครับชุด คู่นี้ก็ประมาณร้อยกว่าบาท นะก็รวมเป็นเท่าไหร่ละสองร้อยอ่ะอันนี้ก็ประมาณ อ่ะร้อยนึงอ่ะก็สามร้อยนะครับอันนี้พันกว่าบาทก็พันสามละ และอีกอันหนึ่งที่แพงก็คืออุปกรณ์ที่อยู่ด้านในนะครับ ก็จะแพงขึ้นมาอีก นี่ครับอุปกรณ์ภายในที่ช่างบุ๋มต่อไว้อ่ะให้ดูนี่ก่อนก็ได้นี่ตัวนี้ก็เป็น power plug ธรรมดา มีสามสายนะครับมีไลน์นะครับมี neutral มี ground นี่แล้วก็ตัวแสดงนะครับ ตัวแรงดันไฟฟ้านะครับว่า แรงดันไฟฟ้าเท่าไหร่นะครับว่ามีไฟเข้าไหมแค่นี้เองนะ นี่อุปกรณ์ด้านในของช่างบุ๋มก็คือตัว ELCB นะครับ หรือชื่อเต็มๆเขาคือ Earth Leak Breaker ก็คือ อุปกรณ์นะครับตัดกระแสไฟหรือแรงแรงดันไฟนะครับที่มันผิดปกติ ปกติตัวนี้นะครับถ้าแรงดันเข้าออกเนี่ย หรือกระแสไฟฟ้าเข้าออกเนี่ยใกล้เคียงกันเนี่ยตัวนี้ก็จะไม่ตัดแต่ถ้ากระแสไฟฟ้านะครับไหลนะครับ แล้วมันผิดปกติผิดปกติก็คือเหมือนกับไฟนะครับมันไปรั่วลงจุดอื่นเข้ากับออกไม่เท่ากันตัวนี้จะตัดนะครับเป็นการป้องกันนะครับ คือไม่ต้องให้ไฟฟ้าดูดนะครับอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับอย่างยกตัวอย่างปั๊มล้างแอร์เนี่ย เห็นหลายๆคลิปข่าวออกใช่ไหมครับที่ว่าไฟฟ้าดูดใช่บางทีตัวปั๊มมันไม่ได้คุณภาพ ไฟมัน ลงโครงลงกราวต่างๆนะพอไฟมันลงโครงลงกราวนะ อุปกรณ์ตัวเนี้ย มันจับแล้วมันผิดปกตินะ ปกติไฟถ้าเราเข้าใจใช่ไหม ลายเข้าไปหา อุปกรณ์ไฟฟ้านะครับหรือเข้าโหลดนะมันก็จะกลับมาหา neutral ก็มันก็จะวน loop อย่างนี้ เมื่อกระแสไฟมันวน loop มันกลับมาแล้วมันไม่เท่าเดิมหรือมันต่างจากค่าที่เขาตั้งไว้เนี่ย มันก็จะตัดการทำงานนะครับตัวนี้แล้วอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ราคานะครับซื้อที่ฮาร์ดแวร์ก็อยู่ประมาณเกือบห้าร้อยบาท เบ็ดเสร็จเนี่ยที่ช่างบุ๋มซื้อมาทั้งหมดเนี่ยก็ประมาณ พันหก พันเจ็ดร้อย นะลูกค้าเคยสอบถามช่างบุ๋มว่าราคาตัวนี้เท่าไหร่จะซื้อมากินหมูกระทะถามว่าดีไหมกินหมูกระทะดีมากๆครับตัวนี้ ดีเลยตัวนี้ ปลอดภัยนะแต่ราคามันค่อนข้างแพง นะครับเบ็ดเสร็จเนี่ยมันพันกว่าบาทโดยเฉพาะสายไฟก็ปาเข้าไปเป็นหลักพันละครับเพราะว่าสายไฟเส้นใหญ่นะตัวนี้นี่ วันนี้ช่างบุ๋มก็มาเปิดกล่องให้ทุกคนได้เห็นนะครับได้รับทราบนะครับ ถ้าใครอยากรู้เกี่ยวกับ ELCB นะครับลองไป search หานะครับว่า ข้อดีของตัว ELCB เนี่ย มันดีอย่างไรนะครับ ถ้า มองเห็นภายในบ้านเนี่ยว่ามันอยู่ตรงไหนเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับถ้าบ้านใครมีเครื่องทำน้ำอุ่น จะต้องมีตัวนี้นะครับเพราะว่าเป็นตัว ตัดนะครับ ในขณะที่กระแสไฟนะครับ เขาเรียกว่า ผิดปกติไหลผิดปกติเนี่ยตัวนี้ก็จะตัดการทำงานนี่ข้อดีของเขาตัวนี้นะครับเดี๋ยวช่างบุ๋มขึ้นนะครับรายละเอียดให้ดูแล้วกันนะครับมันจะมีบ้านเรานะครับจะมีเบเกอร์นะครับก็คือ ซี บี นะครับมีตัวนี้ ELCB มี อาร์ โอ ซี บี อาร์ ซี ซี บี อ่ะเดี๋ยวช่างบุ๋มจะขึ้นให้ดูว่า อ่ะแต่ละรุ่นแต่ละอย่างแตกต่างกันยังไงแต่ทุกวันนี้นะครับไฟฟ้านะครับในในในตู้คอน sumer ของเราเนี่ยปัจจุบันนะ บ้านหลังใหม่ๆแล้วกันเขาก็จะติดตัว อาร์ ซี บี โอ ให้นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าใครมีโอกาสไปซื้อตัวนั้นมันติดก็ก็ลองดูแล้วกันสำหรับช่างบุ๋มใช้ ELCB ก็โอเคละนะครับสำหรับช่างบุ๋ม อ่ะเราพบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับอ่าอย่าลืมนะครับกดติดตามช่องช่างบุ๋ม Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างบุ๋มด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ